สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำยารีดผ้านะครับ ใช้เองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับ ก็สูตรนี้ไม่ทิ้งคราบขาวนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมีแป้งมันนะครับ เราใส่แป้งมันไปสองช้อนแกงนะครับพูนๆเลยนะครับ ครับจากนั้น ใส่น้ำเปล่าไปห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ทำการ ต้มน้ำนะครับ ครับต้มน้ำนะครับ แล้วก็ทำการกวนนะครับให้ แป้งเรานะครับใสเลยนะครับ นะครับกวนให้ใสนะครับ จากนั้นทิ้งไว้ให้ เย็นนะครับ เมื่อเราทิ้งไว้เย็นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นใส่น้ำสะอาดนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ครับ ครับเราก็จะได้มาลักษณะนี้ครับ จากนั้นก็ทำการกวนให้ผสมกันอีกรอบนึงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็กวนผสมกันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็น้ำยา รีดผ้าเรานะครับ ก็หอมมากเลยนะครับ เมื่อได้มานะครับ เราก็กรอกใส่ขวดไว้นะครับ ถึงตอนนี้นะครับอย่าเพิ่ง เลื่อนผ่านนะครับ เพราะว่า เวลาเราจะใช้นะครับ เราก็มีส่วนผสมอีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้ได้ประมาณ ลิตรครึ่งนะครับ ทั้งหมดนะครับ ครับ เรามาดูวิธีใช้นะครับ เราใช้น้ำยารีดผ้าเรานะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ผสมกับ น้ำยาปรับผ้านุ่มหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นก็ เติมน้ำเปล่าอีกห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ รวมเป็นเจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะครับ วิธีใช้นะครับ นี่ครับทำครั้งหนึ่งครับ เราสามารถใช้ได้นานเลยนะครับ ก็วิธีเก็บรักษาก็คือ สามารถตั้งไว้ในอุณหภูมิปกติได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการรีดผ้าให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ เรามาทดลองรีดดูเลยนะครับ ว่าน้ำยารีดผ้าเรานะครับ จะทิ้งคราบหรือเปล่านะครับ นี่ครับหลังจากที่เรารีดนะครับ แห้งแล้วนะครับก็ไม่ทิ้งคราบนะครับวิธีนี้นะครับได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ทิ้งคราบนะครับ ก็สามารถทำเองได้นะครับทำครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้า ครับถ้าเราไม่ได้ใช้ประจำไม่ได้ใช้เยอะนะครับเราก็ ผสมทีละน้อยนะครับไม่ต้องผสมเยอะนะครับ นี่ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ